ชื่อนางสาวณัฐสุดา ตาสุวรรณนะคะ บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากคณะสาธารณสุขศาสตร์ เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดศูนย์ ค่ะ ถ้าเราย้อนไปตั้งแต่การเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ คือเราต้องแข่งขันเพื่อที่จะได้โอกาสที่เข้ามาเรียนณที่แห่งนี้ค่ะ หนูคิดว่าเมื่อเราได้แล้วเราก็อยากตั้งใจทำให้มันดีที่สุด สุดความสามารถ ถึงวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะ ที่ได้ผ่าฟันอุปสรรคจนประสบความสำเร็จในชีวิตการเรียนค่ะ และผลจากการที่เราตั้งใจเหล่านี้จะเป็นพื้นฐานที่ดีในช่วงในวัยทำงานของเราค่ะสำหรับหนูนะคะ คิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะ คือการที่เรามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองค่ะ รู้ว่าเราตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ และที่เป็นหัวข้อหลักๆนะคะ คือการวางแผน วางแผนว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง เตรียมอะไรบ้างที่จะไปเรียนในแต่ละวัน แล้วก็การเก็บเกี่ยวช่วงเวลาที่อาจารย์สอนไม่เข้าใจก็ให้รีบ short note ไว้ถามท้ายคาบหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ สามก็คือการที่เราต้องแบ่งเวลาก็สำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ ช่วงก่อนสอบใช่ไหมคะ เราจะต้องมาเคลียร์งานค้าง พยายามอย่าให้มีเยอะค่ะ จัดตารางการอ่านหนังสือวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง แต่จะให้บอกว่าวิธีนี้ดีที่สุดก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าทุกคนมีแนวทางเป็นของตัวเองค่ะ สุดท้ายนะคะ การนำข้อผิดพลาดมาหาคำตอบจะทำให้เราได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นค่ะ สำหรับการเรียนนะคะ คิดว่ามีความยากง่ายสลับกันไปค่ะ ถ้าถามถึงว่าเอ่อช่วงไหนที่ยากที่สุดก็คงจะเป็นช่วงที่เราไปฝึกงานนะคะ เพราะว่าเราต้องทำเกี่ยวกับชีวิตของคนค่ะ เราต้องรอบคอบทำทุกอย่างด้วยความแบบระมัดระวังตั้งใจ แต่ว่าทุกปัญหาก็จะทำให้เราเติบโตขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะพูดถึงในด้านของคุณธรรมจริยธรรมนะคะ สายงานนี้ก็จะเป็นสายงานที่เราได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ค่ะ ในการที่เราจะต้องดูแลสุขภาพเขายังไง ไม่ให้เขาเจ็บป่วย แล้วก็อยู่กับชีวิตที่มีความสุขค่ะ แต่ถ้าหากพูดในถึงอีกด้านหนึ่งนะคะ เทรนด์สุขภาพจะไม่มีวันที่ตกเทรนด์เลยค่ะ เพราะว่าคนเราอะสนใจดูแลสุขภาพกันมากขึ้นทุกวันค่ะ ในช่วงฝึกงานก็จะเป็นช่วงที่เราได้ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลชุมชนนะคะ จะทำเกี่ยวกับเก็บหัตถการเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ ตอนนี้คือกำลังได้ทำงานที่โรงพยาบาลชุมชนนะคะ เออกำลังค่อยๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานใหม่ๆ สำหรับแผนการศึกษาต่อนะคะ ก็มีคิดไว้บ้างค่ะ แต่ช่วงนี้ก็ขอทำงานไปก่อน เนื่องจากอยากเรียนต่อในสิ่งที่เราชอบจริงๆค่ะ ก็ถือคติที่ว่างานที่เราชอบจะทำให้เราชอบทำงานค่ะ ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่เราเป็นนิสิตนะคะ การเรียนก็จะกลับมาเปลี่ยนแปลงรูปแบบใหม่ เป็นการเรียนออนไลน์ ฝึกงานก็ถูกเลื่อน การลงชุมชนก็ยากมากขึ้น เพราะว่ามีโรคระบาด พอเข้ามาถึงในช่วงสู่วัยที่จะเริ่มทำงานนะคะ ตั้งแต่ตอนเริ่มสมัครเลย การเดินทางก็ลำบากมากขึ้น การแข่งขันต่างๆถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดค่ะ สำหรับสามก็ทำตอนที่เราระยะทำงานนะคะ อาชีพของเราก็คือต้องเกี่ยวกับโลกนี้เป็นส่วนใหญ่แล้ว เราต้องเตรียมพร้อมรับมือตลอดเวลา จะเห็นได้ว่านะคะว่าโควิดทำให้เรามีความจำกัดในชีวิตมากขึ้น ไม่สามารถวางแผนชีวิตได้ในระยะยาว เนื่องจากมีการที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ฉะนั้นตอนนี้เรายังไม่สามารถทำให้โลกนี้หมดไปได้ค่ะ แต่เราสามารถปรับตัวและอยู่กับโลกนี้ในวิถี New Normal ได้ค่ะ ก็อยากขอบคุณครอบครัวนะคะ ที่คอย support ทางด้านจิตใจและกำลังทรัพย์ให้มาถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณคณะอาจารย์สาธารณสุขศาสตร์ที่คอยดูแลเอาใจใส่ให้อาหารทางปัญญากับนิสิตตั้งแต่การเริ่มเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรเลยค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะชวนน้องๆที่สนใจ อยากจะเข้ามาเรียนสายวิทยาศาสตร์สุขภาพ มาเป็นพี่น้องสาธารณสุขด้วยกันนะคะ